ตอนนี้ก็6โมง20นาทีของวันที่ 25 ธันวานะคะ หลังกินข้าวเสร็จก็เดินย่อยหน่อย เดินชมดอกไม้เสร็จก็เข้าป่า เนี่ย ต้นมอสขึ้นเยอะแยะเลย ป่าก็จะเป็นประมาณนี้ เนี่ย ดูใกล้ๆ เนี่ย ต้นไม้ใหญ่ๆ ถ้ามาเดินคนเดียวมันก็จะวังเวงวังเวงหน่อย เพราะตอนนี้มันก็6โมงกว่าแล้ว ดีอยู่มีบอดี้การ์ดตามมาด้วย <laughs> อู้ ทำหนังได้เลยเนี่ย ฮะ ต้นไม้ต้นนี้เหมือน
C'est un peu par les bas.
ดูหน้า เหมือนอีทีเลย น่ากลัว รอบๆ ก็จะประมาณนี้แหละ ไม่มีใคร เงียบ วังเวง วังเวงหน่อยๆ ใหญ่มากเลย สูงด้วย อ๋อ มันสูงไป มืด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  ดูใกล้ๆ มันก็จะเป็นแบบนี้ อุดมสมบูรณ์